โอ้โห ไม่ขึ้นเลย โอ้โห โอ้ my god กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับ Very Hard นั่นด้วยนะจ๊ะ วันนี้เราอยู่กับ เกม ใครๆก็รู้แหละอะ ตอนนี้เป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาเล่น พีวีห้ากับวีหกนะครับ แต่ถ้าเสร็จเดี๋ยวผมจะ ให้ผู้ชมพูดคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ว่าจะเอาหมดอะไรนะครับ โอเคปะ เดี๋ยวไปวิ วิห้ากับวิหกกันเลย โอ้ โอ้ my god มีพ่อกับแม่เลยเลย วิหกล่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะมามีเพลง โคก็ไม่รู้แหละ โอเค เริ่มได้เลย ปรับ โอ้ my god โอ้โห นั่งซะด้วย อืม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  เออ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  โอเค โอ้ ผู้หญิงคนนี้ โอ้โห เดี๋ยวแฟนต้า แฟนต้า แฟนต้าเหงื่อตก เออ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  อืมอืม อืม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  ผมเริ่มชินแล้วอะ เล่นในโทรศัพท์นี้รู้สึกง่ายลง เอ้ยไล่ง่ายขึ้นง่ายขึ้นพูดผิด อืม เออ ถึงสองคนก็ยังไหวครับ มาสิ เอายายามาหน่อย โอ้ ไม่น่าพูดเลย โอ้ my god อุ้ย ลดไปเยอะอยู่นะเนี่ย โอ้โหอันเดิมเลย โอ้โห กลายเป็นครึ่งหลอด <laughs> ทำไมคนเต็มเลยนะ คนเยอะนะ มาเพลงที่สอง จะสนุกหรือไม่ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ อืมอืมอืม เออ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  อืม โอ้โหโอ้โหโอ้โห ลองทั้งสองคนเลยนี่หว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้โหโอ้โหยาก โอ้โห ออกมารัวๆเลย เออเออเออ เพลงสนุกมากเลย โอ้ยจะไม่ไหวแล้ว โอ้โห ก็ไหมอยู่นี่วะนี่ เฮ้ย อะไรวะ นั่นหัวใครวะน่ะ โอ้โหเพลงแนวแบบนี้รู้เลย ไอหัวมะนาวใช่ไหม นั่นไง มาอีกแล้ว อืมฮาเนโน โอ้โห เพลงใหม่ เออ ผมกำลังจะแปลอยู่นะอ่ะ ใส่คริสต์มาสซะด้วย เออ เดี๋ยวต้นคริสต์มาสดูสยองนะ อย่าบอกนะว่าเลือดอะ โอ้โห โคตรหิน โอ้โห เออ รู้สึก รู้สึกไอหัวมะนาว รู้สึกตาเล็กลงฮะ โอ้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 โห เริ่มรัวละ อักษรช้านะแต่ อักษรรัว อืมอืมอืม เพลงเพลงถือว่าเพราะดี นะนะนอ เออ โอเค วิ วิ วิอะไรวะ วิห้าจบแล้วนะครับ โอเค โอ้โห เลมอน เดมอนยังมี พ่อแม่หายก็หายไป โอเค ตาวิหก ใครวะนะ มันอยู่ในเกมเลย โอเค มีเพเซนไป มีโรส มีรอน เฮ้ย โอ้โห อ๋อ มีเนื้อเรื่องด้วย เดี๋ยวผมจะแปลให้นะครับ โอเค อืม หน้าหล่อเหมือนกันนะ โอ้โห เป็น เป็นอะไรไม่รู้ เรียกว่าอะไร ผม ผมมีชื่ออะ โอเค ปีบ ปีบโบปีบ โอ้โห เป็นภาพพิกเซล โอ้โห กว่าจะจำได้ ตือ เออ เพราะมา คลายเครียดได้เลยนะ เอาเอา กดไม่โดน โอ้โห สาวๆทั้งนั้น สาวๆชอบนั่น โออาโอโออืม เกมนี้เปลี่ยนเป็นพิกเซลได้ด้วยฮะ เออ โอ้โอ้โอ้ โอ้โห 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 เออ เออ เดดีเดดาดีดาดีเดโอ้โห เออ เออ เอาโกรธทำไมวะน่ะ เออ นิสัยไม่ดี นิสัยไม่ดี อ๋อ โอ้ โอเค เหมือนจะโกรธ โกรธเราแฮะ โอ้ เออ เพลงมัน อืมอืมแต่แต่อืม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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห โอ้โหยากเลย โอ้โอ้ my god โอ้โห เอ้ย อ่า โอ้โห ไม่ขึ้นเลย โอ้โห โอ้ my god อ้าว อุ้ย ฉากตายก็เป็นพิกเซลด้วยนะเนี่ย โอ้เพลงก็เปลี่ยนไป โอ้โห ขยันจริงแฮะ โอเค โอเค เอามา เอามาเอามา โอ้โห อ้าย แพ้อีกแล้ว เออ โอ้ my god ขอลอง ขอลอง เออ yes ยู โอ้ กว่าจะจบ เออ อะไรอ่ะ โอ้ เออ โอ้โห โอ้โห อะไรวะเนี่ย เปิดอันติ โอ้เปิดอันติ โอ้ ทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นนะ ดูเหมือนเขาจะติด ติดที่นี่ไปหลาย ไปนานแล้วนะครับ โอเค โอ้ โดน โดนพ่อหักหลังหรือเปล่าไม่รู้อะ คนนี้พ่อ พ่อ พ่อแฟนสาวเราหรือเปล่านะ โอ้โห ทำ ทำอะไรกับรุ่นพี่ได้ไงวะ โอ้ โอ้โห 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 ฉากหลังก็เปลี่ยนไป โอ้โห อืมอืมโอ้โอ้โอ้ โอ้โห เพลงมัน อืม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  โอ้โอ้โอ้ โอ้โห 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 เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย แย่ละ โอ้ยไม่ อ้า โอ้ ยากจัง เพลงที่สองกับเพลงที่สามเนี่ย โอ้โห ยากมาก โอเค เอาใหม่ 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 โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห พูดซ้ำทำไมวะเนี่ย โอ้โห ไม่ขึ้นเลย คะแนนอะ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอ่าจะตายแล้วผ้าอันเดียวนี่จบเลยอะ ที่เกียจไปอ้าว เออ เพลงเพราะมาก อืม เพลงมันอยู่แต่ลูกศรนี่โอ้โหอย่างเยอะอะ อือหือ โอ้ยไม่ไหวแล้ว โอ้ my god เออ มามาเร็วเร็วเร็วจะจบแล้วจะจบแล้ว อืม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  yes วู้ อ่ะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มีเพลงด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห มันมันอยู่ในเกมจริงเลยอะโอเค ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมรับ รับฟังนะครับ ขอบคุณมากแล้ว ผมขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ ถ้าถ้าอยากให้ผมเล่น mod อะไรอีกนะครับ ผมบอกผมได้เลย mod mod หรือว่าเล่นเกมอะไรก็ได้นะครับ บอกได้เลย โอเค Friday Night Funkin' ในเนื้อเรื่องจบแล้วนะครับ แต่ตัวเกม โอเค bye.